อโรคาโหตุ
ความรักความผูกพันของคนทุกวัยในครอบครัว เสริมสร้างความสามัคคี
475,800 ตัวนะครับก็มีทั้งปลาตะเพียนขาวปลายี่สกเทศปลาสวายนะครับปลา
ฝั่งนี้ก็ได้นะคะฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ
ยกมาตอนนี้มา
ตัวเลยมาไม่ไปเลยนะลูก เอ้าน้ำไม่ไหลอ่ะ ลงมาก่อนค่ะแม่อู้ อันนี้มันปากแกงใช่ไหม น้ำมาราดปลาลงมา
ในลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองสระบุรี ท่านพันลบพิรา นะครับ เอาเลย เดี๋ยวมาไปเชิญสมาชิกอบต.
ขอเชิญครับ ท่าน นพพิลา ท่านนายอำเภอเมืองสระบุรี ท่าน
รานนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับ
เดี๋ยวนะให้มันดิ้นไปก่อนแป๊บ
นะฮะก็มีทั้งสองฝั่งสองฝ่ายทีเดียวใช่ไหมฮะเชิญครับเชิญเลย นะครับไปฝั่งทางโน้นเลย